ห้านาทีสุดท้ายนะครับที่มนุษยชาติเนี่ยมีเวลาในการต่อสู้กับสุคุนะนั่นเองนะครับผมทำไมถึงบอกว่า ห้า นาทีสุดท้ายใช่ไหมเพราะว่าตัวของยูตะเองเนี่ยได้มีการใช้อาคมของตัวเองนะครับก๊อปปี้อาคมของเคนจาคุเพื่อที่จะเข้ามาอยู่ในร่างของโกโจนะครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นร่างที่น่าจะหวังผลในการต่อสู้กับสุคุนะได้มากที่สุดแล้วนะครับผมก็เลยบอกว่ามันเป็น ห้า นาทีสุดท้ายนั่นเองนะครับผมแต่จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวไปลุยกันในเนื้อหาเลยนะครับผมก็จากมังงะมหาเวทผนึกมารในตอนล่าสุดนะครับเราจะเห็นว่าตัวของยูตะเนี่ยมีการเปลี่ยนนะครับผมร่างกายของตัวเองมาอยู่ในร่างของโกโจนั่นเองนะครับโดยใช้พลังของเคนจาคุหรือว่าใช้วิชาคุณไสยของเคนจาคุซึ่งแน่นอนนะครับผมการที่ยูตะก๊อปปี้วิชาของคนอื่นเนี่ยถ้าไม่ได้อยู่ในอาณาเขตนะมันก็จะได้แค่ห้านาทีใช่ไหมซึ่งห้านาทีนี้เนี่ยเราไม่รู้เลยด้วยซ้ำนะครับว่าถ้าหมดแล้วจะเป็นยังไงนะครับอย่างที่ตัวของเมเมเนี่ยเขาได้สันนิษฐานมาแหละว่าถ้าหมดห้านาทีเนี่ยก็อาจจะเกิดสามข้อนี้นะครับข้อแรกคือตายทันทีข้อสองคือยังไม่ตายทันทีแต่ก็ตายอยู่ดีแล้วก็ข้อที่สามคือ perfect นะครับผมแต่ต้องกลับกลายไปอยู่ในร่างของโกโจตลอดซึ่งเราไม่รู้ว่าเหรียญเนี่ยมันจะไปออกที่เลขไหนนะครับระหว่างหนึ่ง สอง สามเราก็เลยมองว่าห้านาทีเนี้ยมันจะเป็นตัวชี้วัดเลยนะครับว่าถ้ายูตะสามารถนะครับผมที่จะกระทืบสุคุนะหรือว่าฆ่าสุคุนะได้ในระยะเวลาห้านาทีนะครับผมในข้อจำกัดของวิชาเขาเนี่ยมันก็จะเป็นผลดีใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเหรียญเนี่ยมันจะออกไปที่ข้อหนึ่งนะครับที่ตายในทันทีก็ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วเพราะว่าสุคุนะเนี่ยตายแล้วเป็นที่เรียบร้อยหรือว่าเหรียญจะไปออกที่หัวข้อที่สองคืออาจจะไม่ได้ตายในทันทีแต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงอีกอะเพราะว่าสุคุนะมันก็ตายไปแล้วใช่ไหมยิ่งถ้าข้อที่สามเนี่ยก็คือจบเลยนะครับฆ่าสุคุนะได้โดยที่ตัวเองเนี่ยยังคงอยู่ในร่างโกโจและไม่ตายใช่ไหมมันก็ถือว่าเป็นกำไรเลยถ้าเหรียญออกในหัวข้อที่สามนะซึ่งตรงนี้มันจะเป็นในกรณีที่ตัวของยูตะเนี่ยสามารถเอาชนะสุคุนะได้นะครับแต่ถ้าเป็นในกรณีที่ถึงแม้ว่าจะมาอยู่ในร่างโกโจแล้วแต่ก็ยังคงเอาชนะสุคุนะไม่ได้เนี่ยตอนนี้คือโลกเนี่ยจบของจริงนะครับโดยส่วนตัวนะอันนี้ผมบอกก่อนนะครับวงเล็บตัวใหญ่เลยใครที่เข้ามาฟังเนี่ยเน้นเลยว่าโดยส่วนตัวผมเนี่ยแทบจะไม่หวังอะไรกับคนที่อยู่ณปัจจุบันนี้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นยูจิโทโดอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยหวังเลยนะครับแต่ผมเนี่ยหวังอยู่แค่สองคนตลอดการต่อสู้สุคุนะที่ผ่านมานั่นก็คือทางด้านตัวของยูตะแล้วก็ตัวของโกโจเนี่ยแหละเพราะว่ายังไงยูจิเนี่ยอย่างที่ผมเคยพูดไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับผมถ้าใครได้ไปฟังเนี่ยก็น่าจะเข้าใจว่าเป้าหมายนะครับของยูจิเนี่ยมันไม่ได้เป็นการจัดการสุคุนะอยู่แล้วนะครับมันเป็นการรวบรวมนิ้วสุคุนะเท่านั้นเองนะครับมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยไม่ได้คาดหวังอะไรกับยูจิมากนะครับถึงแม้ว่ายูจิจะเก่งขึ้นมาในช่วงที่ฝึกนะครับผมในระยะเวลาหนึ่งเดือนนะครับแต่ผมก็มองว่ามันยังไม่ได้มีฝีมือถึงขั้นที่จะมาจัดการสุคุนะได้อันนี้โดยส่วนตัวนะยกเว้นแต่ว่าอาจารย์เนี่ยจะบัฟยูจิแบบจัดๆเลยนะครับโดยที่ทำให้ตื่นขึ้นของพลังลึกลับอะไรสักอย่างในตัวยูจิเงี้ยก็อาจจะชนะได้นะครับแต่ณตรงนี้เนี่ยก็ยังคิดอยู่ว่ายูจิไม่สามารถที่จะเอาชนะสุคุนะได้อยู่ดีนะครับก็เลยคาดหวังกับโกโจ และรวมมาถึงประเด็นที่เราพูดในวันนี้นะครับผมว่ามันอาจจะเป็น ห้า นาทีสุดท้ายนะครับของการต่อสู้กับสุคุนะที่พอที่จะหวังได้ว่าถ้าหมด ห้า นาทีนี้เนี่ยโลกจะจบนะครับผมหรือว่าสุคุนะจะจบนั่นเองนะครับคือวัดกันเลยแค่ ห้า นาทีนี้เท่านั้นนะครับเพราะว่าถ้า ห้า นาทีนี้จบและตัวสุคุนะไม่จบโลกก็ต้องจบแล้วแหละ เพราะขนาดยูตะที่กลับมาในร่างโกโจและสุคุนะที่มีสภาพร่างกายเนี่ยไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนี้และยังชนะไม่ได้เนี่ยก็คงจะไม่มีใครชนะได้อีกแล้วใช่ไหมถูกไหมตรงนี้ลองพิจารณากันดูก็แล้วกันแต่ก็ต้องบอกหลายๆคนที่กลัวนะครับว่ามันจะจบในตอนหน้าเลยหรือเปล่าก็ต้องบอกว่าโดยความคิดผมนะครับผมมองว่า ห้า นาทีที่เหลืออยู่ของยูตะเนี่ยผมมองว่าน่าจะยาวอยู่น่าจะยืดได้หลายตอนอยู่นะครับอย่างน้อยเนี่ยน่าจะ สามสี่ ตอนเนี่ยพอจะได้นะครับเผลอๆเราอาจจะได้เห็นวิชาการต่อสู้ของโกโจทั้งหมดเนี่ยออกมาใน ห้า นาทีนี้ก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นมุราสกิหรือว่า อาโอ อากะอะไรอย่างเงี้ยรวมถึงการใช้ประกายทมิฬจากตัวของยูตะที่อยู่ในร่างโกโจด้วยนะครับคืออาจจะงัดมาใช้ให้หมดเลยนะครับภายใน ห้า นาทีเนี้ยเพื่อที่จะวัดผลไปเลยก็เป็นไปได้นะครับอาจจะแบบไม่ได้จบตอนหน้าหรอกเพราะว่าตอนหน้าเนี่ยน่าจะเป็นการปะทะกันของอาณาเขตนะครับแล้วก็น่าจะใส่กันในอาณาเขตนั่นแหละเนาะเหมือนกับที่โกโจเคยใส่กับสุคุนะนะครับแล้วก็ต้องมาวัดกันดูว่าตอนหน้าเนี่ยใครจะได้เปรียบในเรื่องของการกางอาณาเขตครั้งแรกหลังจากที่กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยคือตอนกางอาณาเขตครั้งแรกใช่ไหมดูเหมือนโกโจก็จะเป็นฝ่ายได้แหละแต่สุดท้ายพออาณาเขตของสุคุนะแผ่ออกมานะครับผมนอกเหนือจากอาณาเขตโกโจแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าอาณาเขตโกโจแตกก่อนนั่นเองนะครับตอนนี้ก็ต้องมาวัดกันดูว่าระหว่างอาณาเขตทั้งสองอาณาเขตนี้เนี่ยใครจะแข็งกว่ากันเพราะว่าโกโจเนี่ยเคยแสดงให้ดูแล้วนะครับว่าการที่จะต่อต้านอาณาเขตแบบเปิดของสุคุนะเนี่ยต้องทำยังไงใช่ไหมในช่วงแรกที่เขาเจอกันก็เน้นความแข็งของเปลือกนอกนะครับผมให้ได้มากที่สุดเท่านั้นเองแล้วก็เข้าไปซัดกับสุคุนะข้างในนะครับเพราะว่าถ้าเป็นข้างในเนี่ยโกโจเคยแสดงให้เห็นแล้วใช่ไหมว่าได้เปรียบสุคุนะค่อนข้างที่จะมากนะครับสำหรับตัวโกโจเนาะแล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่สุคุนะเนี่ยเคยพลาดโดนทางด้านพรมแดนไร้เขตของโกโจเข้าไปนะครับผมซึ่งในตอนนั้นเองเนี่ยดูเหมือนว่าตัวของสุคุนะเนี่ยจะกางอาณาเขตช้ากว่าโกโจไปจังหวะหนึ่งนะครับเพราะว่ามัวแต่เยียวยาร่างกายนะครับการฟื้นฟูอาคมเนี่ยก็เลยช้าใช่ไหมมันจึงทำให้กางอาณาเขตเนี่ยช้าไปกว่ากันแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง วินาทีนะครับผมก็ยังโดนพื้นที่ไร้มาตราหรือว่าพรมแดนไร้เขตอยู่นะครับและก็อารามส่งซ่อนมารของสุคุนะเองเนี่ยพังทลายอยู่ในอาณาเขตของโกโจด้วยระยะเวลา สอง นาทีกับอีก สี่สิบ วินะครับซึ่งแน่นอนว่าอาณาเขตก่อนหน้านี้มันจะพังพร้อมกันนะครับผมในเวลา สาม นาทีนั่นเองนะครับซึ่งในระยะเวลาแค่นั้นเนี่ยมันทำให้สุคุนะเนี่ยโดนโกโจเล่นงานจนถึงขั้นที่เรียกได้ว่าโกโจเนี่ยมั่นใจเลยว่าจะขยี้หัวใจสุคุนะได้นะครับแต่ตอนนั้นเนี่ยมันมีมโหฬาการนะครับมาเป็นตัวแปรซะก่อนซึ่งตอนนี้เราก็ต้องมารอดูกันว่าโกโจเนี่ยมีแนวทางให้ยูตะขนาดนี้แล้วนะครับยูตะจะสามารถทำได้แบบโกโจหรือเปล่าเพราะว่าถ้ายูตะทำได้นะครับตัวของสุคุนะเสียเปรียบเป็นอย่างมากและแผลสุคุนะณเวลานี้ที่อยู่ตรงหน้าอกเนี่ยหลังจากโดนมากิแทงนะครับแล้วก็ โดนยูจิเนี่ยเข้าไปข่วนไปจิกไปกัดเนี่ยก็พอที่จะทำให้ตัวของยูตะเนี่ยสามารถขยายมันเพิ่มได้นะครับคือถ้าขยายเขาเนี่ยเผลอๆอาจจะเจ็บหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับอันนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูกันว่าสรุปแล้วห้านาทีนี้ยูตะจะทำแผลเพิ่มให้กับสุคุนะได้หรือเปล่าหรือว่ากลายเป็นว่าไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเจนจัดยังไม่ถึงสุคุนะนั่นเองนะครับพูดง่ายๆเหลี่ยมยังไม่พออย่ามาทะลึ่งกับพี่อะไรประมาณนี้นะครับแต่จริงๆถ้าไม่สามารถทำแผลกับสุคุนะได้นะครับทำยังไงให้มันโดนพื้นที่ไร้มาตราของโกโจสักสิบวินาทีเนี่ยสมองมันก็พังแล้วใช่ไหมเพราะว่าณตอนที่โกโจทำได้เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าเวลาที่โกโจทำให้สุคุนะโดนได้คือสองนาทีกับอีกสี่สิบวินาทีนะครับผมเท่ากับว่าโกโจเนี่ยเหลือเวลาอีกสิบวินาทีนะครับและในสิบวินาทีนั้นเนี่ยโกโจทั้งสามารถจกหัวใจสุคุนะได้หนึ่งรอบนะครับผมแล้วก็กำลังจะทำลายอีกรอบหนึ่งแต่มโหรากามาเสือกใช่ไหมแต่ด้วยความที่สิบวินาทีนั้นเนี่ยโกโจเองเนี่ยก็สามารถทำให้สุคุนะเนี่ยโดนการโจมตีที่พุ่งเป้านะครับของทางด้านพรมแดนไร้เขตเข้าไปสิบวินาทีนะครับสิบวินาทีเนี่ยคือสมองของสุคุนะเนี่ยถูกทำลายเหมือนกับที่โกโจเนี่ยทำลายสมองตัวเองเพื่อที่จะ reset อาคมโดยกำเนิดนะครับอย่างที่สุคุนะบอกแหละว่าการทำลายสมองตัวเองและ reset ใหม่ด้วยอาคมย้อนกลับเนี่ยครั้งเดียวมันก็เสี่ยงแล้วนะครับแต่โกโจทำหลายครั้งเนี่ยโคตรเสี่ยงเลยนะครับผมแต่สุคุนะเนี่ยโดนทางด้านพรมแดนไร้เขตเข้าไปทีเดียวเนี่ยมีความเสียหายเทียบเท่ากับโกโจทำแบบนั้นหลายๆครั้งนะครับเท่ากับว่าถ้ายูตะทำเวลาได้ดีกว่านี้สักยี่สิบวินะครับหรือสามสิบวิหรือสิบห้าวิอะไรเงี้ยน่าจะเล่นงานสุคุนะได้พอตัวเลยนะครับผมถ้าเป็นแบบนั้นนะเพื่อนๆคิดไงครับคิดว่ายูตะกับเวลาที่มีแค่ห้านาทีนี้เนี่ยจะทำอะไรสุคุนะได้ไหมก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันละกันนะครับสำหรับวันนี้มีประมาณเท่านี้เลยนะครับส่วนใครติดตามเรื่องโบรุโตะนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าเขาอาจจะสูญเสียเพื่อนเป็นคนแรกนะครับผมในรอบหลายปีเนี่ยผมได้ทำให้แล้วนะครับก็ลองกดดูต่อได้ที่นี่เลย